โอ้ยโอ้ยโอ้ยเสร็จอืมโดน โดนนี่นะมีไซส์เนี่ย <laughs> โอ้โหนี่ไงโดนเลย ตัวเล็กตัวเล็กมีตัวเอ้ยโอ้ยนี่ โดนตัวเล็ก แห้งแน่ๆนี่ไง โดน อืมอืม นี่ โอ้โห
อ่ะสวัสดีครับนันนะนี่ก็ผมก็มาตกปลาช่อนข้างทางเหมือนเดิมเอาคัน roll fish เป็นคันจีนนะแต่มันคำคล้ายๆคันอะไรก็ไม่รู้คล้ายๆไหมคุณเคยไหมคุณไหม roll fish Zoqias อ่ะนี่รอกทาทูร่า ไปเดี๋ยวลองตี หมายมันเปลี่ยนอ่ะวันนั้นผมก็มาตกนี้นะกัดอยู่
มองข้างไป เยอะเลย ปลาขึ้นเยอะโอ้ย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 เสร็จอืม อืมโดน อย่างเงี้ยโดน โดนดูดเบาๆ ดูดเบาๆนี่ ไซส์เคลมสวยๆนี่ครับ อันนี้ก็เป็น ntr-1 Limited กัดสองสามทีกว่าจะโดนแล้วก็โดนนี่ไซส์เค็มเดี๋ยวไซส์นี้เดี๋ยวเราเก็บทำเค็ม ทำเค็มให้หมด เหยื่อก็เป็น ntr-1 Limited หมายของ คัน ที่ผมใช้ก็เป็นคันนี่ครับคัน roll fish Zoqias รอกทาทูร่าอันนี้มันเป็นคันจีนนะสั่งมาจากจีนอันนี้สี่ร้อยกว่าบาทหรือเท่าไหร่ดี โอเคเลย ปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บเงี้ยโดนเลย ใส่สวย โอเคไปปลดปลาแล้วตกกันต่อ เนี่ยตีข้ามไปเงี้ย ให้มันกิ้งลงมาจากหญ้าเนี่ย นี่ขยับแล้ว ตัวไม่ใหญ่ช่อน โอ้โห ปากฉีกแล้วมั้งตัวโคตรเล็กเลย ตามมาจากตรงนู้นเลย ไม่ไม่ โดนนี่นะมีไซส์เนี้ย ไซส์เค็ม ไซส์เค็มเก็บเก็บไปหลายๆตัวก็ ดูดินี่ ฮะ <laughs> ผมหาตกปลาเค็มนี่แหละ อ้วนนะของกินแม่งเยอะ นะเดี๋ยวมันก็โดนช็อตแล้วเพราะน้ำมันเริ่มยุบแล้ว โอ้จกเข้าเบ้าตาเลยนี่ครับ ตัวที่สองครับผมบัวเดิม เอ็น ที อาร์ วัน กบยางวันนี้ใช้กบยางจริงๆจะไม่ได้มาหมายนี้หรอกอืมพอดีทางมันไปไม่ได้ก็เลยต้องอ้อมทางนี้โอเคครับนี่ตัวที่สองปลดละกัดตรงนี้เลยลากเห็นปะผมลากมาลากแบบตีชิดเลยแล้วก็ลากมา อยู่ขอบขอบเยอะ สองแต้มครับ มาเดี๋ยวลองนี้ ตรงนี้มีเห็นตัวจิบ ตัวจิบอยู่ ปึ๊บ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  กัดยากนะ ยาก มันรกไง ต้องหาเหลี่ยมดีๆ โอ้ตรงนั้นมีตัว เฮ้ยเฮ้ยตรงบัวนี่มีตัวเนี่ย แต่มันกัดไม่ได้หรอกนะ ปุ๊บ โอ้ยมันดันมันดัน มันดันมันดัน ดันตาม ผมว่าไม้เนี้ยไม่รอดหรอก เมื่อกี้มันมีตัวดันตาม นี่เดี๋ยวดูเดี๋ยวดูไม้นี้นะ กัดน่าจะกัดตรงกลางเลยแหละ ตึ๊บ ไม่โดน <laughs> โอ้โห โอ้ นี่ไงโดนเลย ตัวเล็กตัวเล็ก ตัวที่สาม ไซส์เดียวกันหมดเลยโอ้โหเต็มคอเลยตัวนี้ตัวนี้ผอมไปหน่อยนะ ตัวนี้เดี๋ยว ปล่อยไปแล้วกัน ผอมหัวแหลมเลย <laughs> เอ็น ที อาร์ วัน ครับ ตัวนี้ผอมไปเดี๋ยวผมปล่อยเลย เดี๋ยวขอถ่ายรูปกัน มาครับนี่แต้มสาม เอ็น ที อาร์ วัน ชุดนี้ คันนี้ก็ดีนะสี่ร้อยกว่าบาทเอง เนี่ยดูมันส่งเหยื่อดี กัดอีกทีเดี๋ยวดูนะเพราะมีอีกตัวหนึ่งดูเนี้ย ไม่เหมือนเมื่อก่อนเลย ไซโลเพียบ <laughs> วันนี้เป็นไงหมดอู้หู อู้หู อู้หูอู้หู ตัวเล็กโอ้ยตัวกี้โดด ตั้งใจกัดเลยเนี่ย น่าจะกัดไหมเนี่ย อันนี้น่าจะโดน ถ้ามันกะเอาอีกนะ เอาดิ โหตะกี้มันเอานี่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  มีตัวเอ้ยอุ้ยนี่ โดนตัวเล็ก โอ้หลุดไปแล้ว ไม่หลุดเว้ย มา <laughs> ตัวที่สี่ครับ <laughs> ตัวไซส์เดียวกันเลยคอกเดียวกันเลย ตัวนี้อ้วนนะผมเก็บเลยนะ นี่ ไม่ทันขาดคำ ก็ มันจะมีไซส์เนี่ยเยอะเลย ไม่รู้นะว่าหมายอย่างนี้ มันก็จะมีแต่ตัวแค่เนี้ยโอ้โหไซส์โลไปไหนหมดวะ อืม โอเคยังไงก็ปลาเค็ม ได้อยู่ ไป เก็บสายสอบ อืม มาตรงนี้ครับโอ้ยอะไรวะเนี่ย ฟองท่วมเลย ปึ๊บ ตีใส่โค้งเดียว ไม่เอาเลย แห้งแน่ๆนี่ไง โดนนี่ไง โดน อืมอืม อืม <laughs> ตัวเล็ก ตัวเล็กครับ ปึ๊บ นี่ตัวนี้ปล่อยนะครับ ตัวนี้เฮ้ยเก็บได้นะ มันรวมๆก็ได้แต่ตัวมันเล็กอะไปไปเดี๋ยวเก็บเก็บไปแม่แม่บอกว่าอยากเน้นตัวเล็กๆผมก็เลยตกแต่ตัวเล็กๆเนี่ยตัวที่ห้าครับมันก็เล็กไปเปลืองเกลือบอกว่า เล็กไปไปปล่อยดีกว่า <laughs> ดูไปดูมาแม่งเล็กแต่จริงๆก็เล็กมานานแล้วตัวที่ห้าให้มันไปโตหน่อย มันไม่โตมันก็โดนไฟอ่ะไฟช็อตแห้งอยู่แล้วไปครับ ไปเอาเอาชีวิตรอดให้ได้นะไอ้หนุ่มไอ้ตัวนี้มันแจ๋วนะ เอ็น ที อาร์ วัน มันเป็นใบหลิวเดียวนะครับน้ำหนักแบบดีตีไกลตีโคตรโคตรไกลเหยื่อเล็กๆ สามจุดสอง มั้ง น้ำหนักน่าจะอยู่ที่เจ็ดกรัม โอเค หาตัวต่อไปนี่ตรงนี้หน้าทอยมันมีหลุมหน่อยๆกึ๊บ รู้เรื่อง กล้องใส่กล้อง นี่ ตัวใหญ่ๆไปไหนหมดวะ ใหญ่ๆไปไหนหมดวะ นั่นมีแต่โอ้ย มันก็มีเยอะนะปลาช่อนเนี่ย ไม่ใช่ว่าน้อยนะเนี่ย เยอะ แต่ตอนนี้มันน่าจะเริ่มรู้แล้วว่า แห้งแน่นอน มาอีกตัวดิ นี่ นี่ โอ้โห โคตรโหดโอ้โหโดดสองทีโดดเป็นปลากระพงเลยช่อนหรือกระพงเนี่ยไหนดูดิ อือหือ คนนี้เก็บครับ นี่ไซส์สวยอยู่ นี่ นะ ตัวที่หก แต่ก็มีไซส์เนี่ยตัวนี้ใหญ่สุดแล้วมั้ง เอ็น ที อาร์ วัน Limited เหมือนเดิม อ่ะเดี๋ยวไปปลดปลากัน โอเคครับ วันนี้ก็จบด้วยสกอร์หกแต้ม นี่คันที่ผมใช้ก็เป็นนี่ roll fish Zoqias เป็นคันที่สั่งมาจากจีนครับสี่ร้อยกว่าบาทหกฟุตหกฟุตหกก็เกือบสองเมตรอ่ะอันนี้มันเป็น weight หกสิบแปด หกสิบแปด ดีอ่ะ คุ้มเลย แล้วคันสวยด้วย ดู คันคล้ายๆแบบ อืม นั่นแหละ คล้ายๆนั่นแหละ ไปกลับบ้านกัน เจอกันใหม่นะครับ